นั่นไงใช่เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หัตถา Channel นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบ ต้อนรับสำหรับท่านที่ได้ลงทะเบียนแล้วก็ได้นะฮะรอคอยลายเซ็นนะฮะซึ่งท่านเองก็คงจะได้รับนะตามลำดับหลั่นๆมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ อี พี ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนปัจจุบันก็ อี พี ที่ สามสิบ แล้วทีนี้มาเข้าสู่ อี พี นี้เลยครับ อี พี ที่ สามสิบ กับท่านแรกเลย ท่านนี้ก็คือคุณพัชนันนะครับพณพัทรธร สี่สิบ ปีประกอบอาชีพนะตำแหน่งแอดมินนะครับอ้าวมาแล้วครับ คุณพัชนันนะครับ ลายเซ็นครับ นะฮะเส้นสายประกาศชีวิตนะฮะของท่านแรกของวันนี้นะครับ คุณพัชนันธรพัฒ ธรนะฮะคือท่านได้ส่งเข้ามา แล้วก็เป็นท่านแรกจริงๆสำหรับวันนี้ เวลาท่านได้รับลายเซ็นแล้วนะฮะก็จะมีช่องเล็กๆนะฮะก็คือหน้าต่างหนึ่งเนี่ยขึ้นมา เป็นการรูปลักษณะวางแบบลายเซ็นที่ดีนะครับ ส่งเสริมให้ท่านได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเซ็นที่มีความสมบูรณ์ในธาตุทั้งสี่นะครับ ก็ฝากชมไปย้อนไปหลายๆคลิปนะฮะเมื่อเซ็นขึ้นใจแล้วค่อยๆเป็นการออกแบบลายเซ็นนะครับ จะได้มีความสมบูรณ์ที่สุด ท่านต่อมาก็คือคุณวรายุพัฒน์นะฮะพิสารสาธุกิจนะฮะเจ้าหน้าที่อาวุโสจัดซื้อธุรกิจซื้อมาขายไปด้วยนะครับ คุณวรายุพัฒน์นะครับลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นนี้นะฮะมอบให้คุณวรายุพัฒน์นะฮะพิสารสาธุกิจนะครับนี่แหละฮะแคปหน้าจอแล้วก็ชมคลิปให้ชัดเจนก่อนที่จะนำไปใช้จริงกับชีวิตของท่านนะครับ เซ็นให้สมบูรณ์ที่สุดนะให้ใกล้เคียงเหมือนที่ผมได้ออกแบบให้ท่านนะฮะในลายเซ็นเนี่ยก็จะมีสี่รูปลักษณะลายเซ็นในดินน้ำลมไฟในท่านทั้งสี่นี้นะครับ มาที่คุณธนพัฒน์แซ่เรานะครับ ลูกจ้างชั่วคราวนะฮะคุณธนพัฒน์แซ่เรารับลายเซ็นนะครับ ธนพัฒน์แซ่เรานะครับ เนี่ยฮะลายเซ็นของคุณ ได้แล้วนะฮะก็ฝากนะคอมเมนต์ใต้คลิปดีๆของเราด้วย เพราะใน อี พี ที่ สามสิบ เนี่ย อยากให้ท่านที่ได้รับไปแล้วนะฮะบอกกล่าวว่าได้รับไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตามที่ท่านได้รอคอย ผมจะได้ทราบนะฮะอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ นะออกแบบลายเซ็นของแต่ละท่านนะครับอ่า มาต่อที่คุณพงศธรอู่ตุ้มนะฮะยี่สิบปี วิ่งลาลามูฟวิ่งอ๋อครับวิ่งลาลามูฟนะครับ ก็ คุณพงศธรอู่ตุ้มครับรับลายเซ็นเลยนะครับพงศธร ครับ คุณพงศธรเตรียมรับลายเซ็นเลยนะครับ แล้วก็เป็นอาสากู้ชีพวชิระพยาบาลด้วยนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านนะครับ มาต่อที่ท่านต่อไปนะฮะ ท่านนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นคุณครูอัตราจ้างนะครับ คุณครูชื่อว่าคุณครูอะไรเอ่ยนะฮะ คุณครูสิริเพ็ญดอนน้อยหนานะครับ อ่า เตรียมรับลายเซ็นเลยครับ ครับ สิริเพ็ญนะฮะ ดอนน้อยหนา รับลายเซ็นเลย ลายเซ็นเส้นสายประกายชีวิตนะฮะ เซ็นให้ขึ้นใจ ฝึกให้คล่องตัว แล้วค่อยนำไปใช้จริง ถ้าท่านเองยังไม่ชัวร์ ยังไม่ใช่ อย่าไปใช้นะครับ มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะวางรูปลักษณะที่ไม่ชัดเจนแล้วนะฮะ เอาไปใช้มันก็เหมือนเดิมคงเดิมนะฮะ ความปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงในธาตุทั้งสี่ก็ไม่เกิดขึ้นจากลายเซ็นของท่านนะครับ คุณครูกรกฎนะครับ จันบุญพิทักษ์นะครับ สามสิบหก ปีนะครับ คุณครูกรกฎเตรียมรับลายเซ็นเลยครับ ครับ กรกฎนะฮะ ครับ ลายเซ็นนี้เป็นของคุณครูกรกฎ จันบุญพิทักษ์นะครับ ท่านจะเห็นมีช่องหน้าต่างหนึ่งนะฮะ ที่ลอยขึ้นมาข้างๆผมเนี่ย สังเกตไหมครับว่าในการวางแบบการเขียนรูปลักษณ์เนี่ย ผมให้แบบชัดเจนและละเอียดมาก ท่านผู้ชมได้ติดตามท่านจะทราบว่าทุกๆคลิปนะฮะ หรือว่าทุกๆท่านเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ผมได้ทำมาเนี่ย การวางมือ การลากเส้นนะฮะ การขีดเขียนน่ะ ต้องการความสมบูรณ์ในเรื่องของรูปลักษณะให้เหมือน และก็วางมือให้ถูกต้องนะครับ พยายามทำให้ได้ด้วยนะฮะ มาที่คุณทวีทรัพย์กันทาอิน พนักงานบริษัทนะฮะ คุณทวีทรัพย์นะฮะ ลายเซ็นเลยครับ ครับ นี่นะฮะ มีเส้นขีดเส้นนะฮะ มีความหลากหลายในลื่นไหลเรื่องของธาตุน้ำก็ให้เขียนตามผมด้วยนะครับ ทวีทรัพย์กันทาอินนะครับ นี่นะฮะ ของท่านที่ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ก็มาถึงปัจจุบันก็ สามสิบ แล้วนะฮะ ก็ส่งกำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับณวันนี้ด้วย มาที่ท่านต่อไปชลินทิพย์โคตรรุชัยนะฮะ คุณครูชลินทิพย์นะครับ รับลายเซ็นเลยครับ ครับ คุณครูชลินทิพย์นะฮะ อันนี้เป็นลายเซ็นของคุณครูชลินทิพย์โคตรรุชัยนะครับ นี่ฮะ มาครับ มาการตามลำดับอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ละเทนแต่ละลายเซ็นแต่ละชื่อ ก็มีอาชีพอายุที่แตกต่างกันอย่างที่ผมบอกเรียนทราบนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกๆ มาท่อนต่อไปนะฮะ คุณครู อ่า ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่คุณครูแล้วนะฮะ พนักงานองค์กรของรัฐนะครับ สำนักงานกกพนะฮะ คุณสุรศักดิ์ศรีถิ่นนะครับ สามสิบหก ปีนะฮะ คุณสุรศักดิ์เตรียมรับลายเซ็นครับ ครับ นี่ฮะ ลายเซ็น ของคุณสุรศักดิ์ศรีถิ่นครับ เนี่ย ตามลำดับมาเรื่อยๆนะฮะคนต่อไปก็จะเป็นของคุณครูนันทิพาแสงทองนะฮะคุณครูนันทิพาแสงทองเตรียมรับลายเซ็นแล้วคุณครูนันทิพานะฮะครับ ครับ นันทิพาแสงทองนะฮะเตรียมรับลายเซ็นนะฮะ เส้นแต่ละเส้นนะฮะขีดก็มีนะฮะหรือจุดก็ตามนะฮะให้ท่านวางรากฐานตามรูปลักษณ์ที่ผมออกแบบให้ในอีกช่องหน้าต่างที่เกิดขึ้นขณะที่ผมให้ท่านแคปหน้าจอหรือได้ชมภาพจากลายเซ็นของท่านนะฮะนั่นแหละฮะจุดสำคัญมีอยู่ตรงนั้นโฟกัสให้ดีๆดูจุดให้มันคงดูขีดให้ดีนะครับแล้วค่อยไปใช้ นะฮะรูปร่างต่างมันมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นในธาตุทั้งสี่นะครับ ต่อไปคุณจตุพรสกุลเมืองค้าขายครับคุณจตุพรลายเซ็นครับ จตุพรสกุลเมืองนะฮะได้รับลายเซ็นแล้วครับ อาชีพก็เป็นอาชีพค้าขายนะครับ ก็หลากหลายอาชีพนะฮะว่ากันไปนะฮะ ทุกคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันออกไปแต่สุดท้ายแล้วลายเซ็นจากผมไปผมก็แบ่งปันนะฮะน้ำใจที่เกิดขึ้นให้แต่ละท่าน มาที่ท่านต่อไปคือคุณชนพิสุทธิ์นะครับขันชลี สี่สิบสี่ปีพนักงานขายรถยนต์นะครับคุณชนพิสุทธิ์ครับลายเซ็นครับ ครับ ชนพิสุทธิ์ขันชลีนะฮะรับลายเซ็นเลยนะฮะคุณชนพิสุทธิ์ครับขันชลีครับ สี่สิบสี่ปีนะฮะ จะใช้นามสกุลได้ก็ตอนอายุสี่สิบห้าปีอัพไปแล้วนะครับ มาที่ท่านต่อไปท่านนี้วิศวกรนะครับ คุณณัฐนิชาโพธิชาญประเสริฐนะฮะณัฐนิชาเตรียมรับลายเซ็นนะครับ ครับณัฐนิชาเนี่ยฮะ โพธิชาญประเสริฐนะฮะวิศวกรนะฮะครับ อายุก็ยี่สิบห้าปีนะฮะจะบอกอายุอย่างน้อยท่านจะได้ทราบว่าเอ๊ะผมเรียกชื่อท่านแล้ว นะบางคนก็ นะชื่ออาจจะคล้ายเคียงกันนะฮะแต่ว่าพอบอกนามสกุลแล้วก็คนละท่านเลย อีกท่านหนึ่งคือนะฮะ คุณ คุณอะไรฮะ คุณณัฐวุฒิ การสมเนตรวิศวกรโยธานะครับคุณณัฐวุฒิรับลายเซ็นครับ ณัฐวุฒิครับลายเซ็นเส้นสายประกาศชีวิตนะของคุณวิศวกรโยธาคุณณัฐวุฒินั่นเองการสมเนตรครับอ้าว แคปหน้าจอไปแล้วนะครับก็ชมคลิปหลายๆครั้งเพื่อให้มีความชัดเจนและก็มีความคล่องตัวในการวาดฐานของในการลากมือนะฮะลากมือเข้าไปขีดอย่างไรนะครับวางแผนยังไงกับลายเซ็นที่จะดีที่สุดต้องเซ็นอย่างน้อยๆนะฮะครบประมาณร้อยลายเซ็นขึ้นไปถ้าเซ็นน้อยมันก็มีความสมบูรณ์นะครับเซ็นให้บ่อยๆนะครับความชัดเจนก็จะเกิดขึ้น เมื่อสักครู่นี้คุณณัฐวุฒิแล้วต่อไปก็คือคุณรัชดาธรเขียวเนตรนะฮะยี่สิบเก้าปีนะพนักงานเอกชนคุมงานโครงการนะครับคุณรัชดาพรรัชดาธรนะครับ ครับรัชดาธรเตรียมรับลายเซ็นเลยนะครับรัชดาธรเขียวเนตรครับ ชัดเจนนะครับ หลั่นเรียงกันมาตามลำดับตามคิวที่เกิดขึ้นนะครับ ในแต่ละคนในแต่ละท่าน ตอนนี้นะฮะ ก็หลายๆคนนะฮะบางคนก็ลุ้นรับลายเซ็นนะครับรับแล้วก็เอาไปใช้ไม่ว่าจากหน้าที่การงานและการเงินบางคนก็เปลี่ยนงานก็มีอย่างท่านนี้นะฮะกำลังจะเปลี่ยนงาน นะครับโดยเฉพาะอายุสี่สิบห้าแล้วนะฮะก็คงยังต้องรอลุ้นรับลายเซ็นแล้วก็ต้องส่งกำลังใจอย่างแรงกล้าเลยนะครับสี่สิบห้าแล้วนะตอนนี้กำลังขยับปรับเปลี่ยนเรื่องงานมาที่คุณเดชาวัฒน์ภูลเสนนะครับคนนี้ต้องให้นามสกุลด้วยนะฮะคุณเดชาวัฒน์ครับ นามสกุลภูลเสนนะครับ นี่ฮะครับ เดชาวัฒน์ภูลเสนนะครับ กำลังจะปรับเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนแปลงงานนะฮะแล้วก็งานใหม่ขอให้มีชีวิตที่ไฉไลมากกว่าเดิมนะครับ ให้มีความเพลิดเพลินกับทรัพย์นะครับทุกอย่างทุกสิ่งนะฮะเหมือนมรสุมชีวิตเข้ามาในช่วงสั้นๆแล้วก็หายไปนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจให้อย่างมากๆเลยนะครับคุณเดชาวัฒน์ ท่านต่อไปนี้ก็คืออาชีพพนักงานการเงินและบัญชีนะครับคุณวิไรพรชาติชำนินะครับวิไรพรรับลายเซ็นครับ วิไรพรชาติชำนินะครับ รับลายเซ็น รับแล้วแคปแล้วก็ ให้มีความชัดเจนด้วยการเขียนด้วยการชมนะฮะแล้วก็เอาไปปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้นะฮะเริ่มต้นวันที่พร้อมที่สุดที่เซ็นคล้ายคลึงคล้ายเคียงแล้วนะฮะค่อยนำไป มาที่คุณสุทธิพันธ์ธรรมานยี่สิบเจ็ดปีเซลล์ขายบ้านนะครับอ้าวคุณสุทธิพันธ์เตรียมรับลายเซ็นครับ ครับสุทธิพันธ์ ธรรมานนะฮะครับอ้าวรับลายเซ็นที่ผมออกแบบให้แล้วนะครับ วันนี้ก็มาหลายๆท่านเลยนะครับในช่วง สองสาม อี พี ที่ผ่านมาผมก็จัดเต็มให้ทุกๆคลิปเลยนะฮะหลายท่านเลย คุณวีรพงษ์คงฉายยี่สิบหกปีพนักงานอาวุโสบริษัทเอกชนนะครับอ้าวคุณวีรพงษ์ครับรับลายเซ็นครับ วีรพงษ์ครับลายเซ็นเลย นะครับเส้นสายประกาศชีวิตของคุณวีรพงษ์นะครับแคปหน้าจอแล้วก็เซ็นให้ขึ้นใจแล้วก็ชัดเจน อีกท่านต่อไปนี้ท่านต้องการ ลายเซ็นเป็นภาษาอังกฤษนะฮะยี่สิบสี่ปีผู้ช่วยผู้จัดการเจ้าที่ธุรการบริษัทอาคารนะครับอาได้เลยครับ ชื่อว่าคุณดวงฤทัยสวัยงามนะครับอ่ามาภาษาอังกฤษนะฮะ จัดไปครับ ดวงฤทัยนะฮะสวัยงามอ่ะครับดูเลยฮะ ครับ ดวงฤทัยสวยงามนะครับอ้าวลายเซ็นภาษาอังกฤษนะครับได้เรียบร้อยจัดไปครับ นี่เป็นลายเซ็นภาษาอังกฤษท่านแรกที่ให้เลยนะครับท่านได้ทำตามกติกาท่านใหม่จะมาขอแบบใหม่นะให้เป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรไม่ได้นะฮะ ก็ตามที่ท่านขอร้องขอตั้งแต่แรกเริ่มนะฮะตอนนี้ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มาที่คุณณัฐพงษ์จันปลอดนะฮะยี่สิบแปดปีนะฮะคุณณัฐพงษ์รับลายเซ็นครับ ณัฐพงษ์จันปอด ลายเซ็นครับของคุณได้รับแล้วนะครับ เป็นที่สมบูรณ์เรียบร้อยกับหลายท่านนะฮะที่ได้เซ็นที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ กลับมาที่คุณโชติกา วิเศษนะฮะคุณโชติกานะฮะ คุณโชติกาวิเศษนามภักดีนะครับยี่สิบหกธันวา นะครับปีเถอะปีเถาะนั่นแหละครับพิมพ์มาผิดนะฮะอ้าวโชติกาวิเศษนามภักดีรับลายเซ็นครับ อ้าวโชติการับลายเซ็น นะครับยี่สิบหกธันวาพฤหัสบดีนะครับนี่ รับไปแล้วแคป แคปไปแล้วก็ดูในช่องหน้าต่างอีกหน้าต่างนี้ก็คือจะมีใน ช่วงที่เห็นไหมฮะการวางรากฐานของมือนะฮะเซ็นให้ได้นะครับเซ็นให้ชัดเจนแล้วก็ลองซ้อมเซ็นจริงนะครับ ค่อยนำไปใช้นะครับ อ่ะมาท่านต่อไปท่านนี้นะฮะก็มีส่วนนามสกุลเสริมมาด้วยเพราะว่าเลยละเลยสี่สิบห้า คือคุณวีรทัศน์คูณเที่ยงธรรมนะฮะอ่ามา วีรทัศน์นะครับรับไปเซ็นครับ วีรทัศน์นามสกุลคูณเที่ยงธรรมนะครับ นี่ฮะคูณเที่ยงธรรม รับไปเซ็นเลยครับนะฮะเอาไปใช้กับประโยชน์นะครับอาชีพก็เป็นอาชีพอิสระขับรถนะฮะทั่วๆไปนะฮะ นี่แหละ หลายๆคนก็ได้รับไปแล้วก็ฝากเม้นนิดนึงนะฮะใต้คลิปนี้ว่าได้รับแล้วนะนะฮะเราก็จะได้ให้ท่านนะเอาไปใช้เกิดประโยชน์ในสูงสุดในชีวิตประจำวันท่านใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ เป็นที่พึ่งกับคนที่ได้เปลี่ยนชื่อมานะฮะหรือไม่ได้เปลี่ยนชื่อหรือชื่อเด่นลายเซ็นก็ต้องดีด้วยนะครับ มาที่จิราพรนะคุณครูจิราพรแก้วสุขแสงนะครับคุณครูจิราพรเตรียมรับลายเซ็นครับ จิราพรครับรับลายเซ็น ตามนี้นะครับ แคปหน้าจอชมหน้าต่างที่การวางมือรากฐานที่ดีแล้วก็ไปเซ็นจริงซ้อมจริงลงในกระดาษอีกทีนะครับ สุภวรรณบุญปานเลยนะฮะอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับเรียกขานชื่อก่อนแล้วผมกำลังจะออกแบบลายเซ็นให้ท่านแล้วนะครับ คุณสุภวรรณนะฮะ บุญปานรับลายเซ็นครับ สุภวรรณครับ นี่ เตรียมรับลุ้นรับลายเซ็นแล้วก็เตรียมรับเอาไปใช้เกิดประโยชน์นะฮะในแต่ละคลิปก็มีความโดดเด่นในชื่อแต่ละคนก็แตกต่างกันไป หลากหลายนะฮะข้อจำกัดมันก็จะมีการจากลากจากอายุอาชีพนะฮะนะครับแล้วก็คุณก็ ต้องใช้ชื่อนามสกุลนะครับให้เป็นประโยชน์ด้วยหลังจากที่ได้รับไปแล้วนะฮะเอาไปเซ็นจริงลงชื่อจริงใน นิติกรรมสัญญาแบงก์ธนาคารต่างๆนะครับ มาที่คุณรุ่งอรุณชัยทองรัตน์นะฮะเจ้าของบริษัททำบัญชีนะฮะคุณรุ่งอรุณรับลายเซ็นครับ ครับรุ่งอรุณครับ เตรียมรับลายเซ็นของคุณ รุ่งอรุณชัยขันรัตน์นะครับมาเลย หลายๆท่านก็รอคอยลุ้นรอรับแล้วนะฮะช่วงนี้ก็หลายๆคนเลยนะฮะได้รับไปแล้ว พอสมควรเยอะนะฮะ หลายร้อยท่านแล้วได้ผ่านมา มาที่คุณร้อยตรีสราวุธตั้งคันนวานิชนะครับหัวหน้าฝ่ายบุคคลนะฮะ ยศใส่เองนะครับผมใส่แค่เฉพาะชื่ออาสราวุธครับรับลายเซ็น สราวุธครับนี่เลยฮะ ลายเซ็นเส้นสายปากกาชี้ของคุณสราวุธตั้งคันนวานิชนะครับ เดี๋ยวตั้งควรเนี่ยเนี่ยผมอ่านว่าไงดี ตั้งขวันนวานิชนะฮะตั้งขวันนวานิชนะครับ บางทีนามสกุลเนี่ยนะฮะแค่อ่านให้ถูกต้องแล้วก็ถ้าอ่านผิดพลาดขออภัยด้วยแต่ชื่อเป๊ะนะครับ เพราะผมจะดูจากที่แอดมินส่งมาให้เป็นข้อความของคุณแท้ๆเลยนะฮะ มาที่นิติกรสังคศรีนะฮะข้าราชการนะครับนิติกรลายเซ็นครับ ครับนิติกร ครับสังคศรีครับรับลายเซ็นเลยครับ หลายท่านนะฮะยังไงก็ตามเมื่อได้รับแล้วนะครับก็ฝากติดตามในคลิปดีๆที่ผมได้นำเสนอผมมีคลิปพาท่องเที่ยวด้วยนะฮะมีที่ภาพกิจกรรมดีๆพิธีกรรมหรือแม้แต่ศาสตร์เรื่องความเชื่อตัวเลขต่างๆนะฮะไม่ได้เสียสตังค์เลยเข้าไปก็ชมโฆษณาให้สักนิดหนึ่งอย่ากดข้ามนะครับมันเป็นการสร้างรายได้ให้กับผมอีกทางหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้มากมายเลยครับเพราะว่าเป็นการสนับสนุนจากช่อง YouTube นั่นเองนะยังไงก็ตามฝากติดตามไปชมในคลิปอื่นๆด้วย นะครับ แล้วก็มาที่คุณจิราพรจิราพรประเสริฐชัยนะครับจิราพรประเสริฐชัยรับลายเซ็นครับ ครับจิราพรประเสริฐชัยครับ ยี่สิบเก้าปี ครับ นิดหนึ่งท่านต่อไปนะฮะคุณพนิดาปรารัตน์นะครับสี่สิบสองปีอาจารย์นะครับอาจารย์พนิดาเตรียมรับลายเซ็นนะฮะปรารัตน์นะครับ ครับพระนิดา ปรารัตน์รับลายเซ็นนะครับ นั่นคือท่านสุดท้ายฝากติดตามรับชมทางช่องหัตถา Channel subscribe กดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะแล้วก็ยังไงก็คอมเมนต์มานิดนึงว่าได้รับลายเซ็นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วผมก็จะได้นะฮะจัดคลิปต่อไปดีๆมอบให้กับท่านผู้ชมที่รอต่อไปฝากชมคลิปอื่นๆด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ